สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีลงทะเบียนเรียนแบบเลือกกลุ่มเรียนเองค่ะ เข้าระบบ REG ค่ะ แล้วล็อกอินด้วย username password ของน้องๆนะคะ พอล็อกอินมาแล้วนะคะ ไปที่เมนูลงทะเบียนเรียนค่ะ แล้วเริ่มลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆป้อนรหัสวิชานะคะ ตามแผนการเรียนที่ได้รับจากอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ พอป้อนรหัสวิชาเสร็จแล้วค่ะ ให้กดปุ่มค้นหา แล้วเลือกกลุ่มที่น้องๆต้องการที่จะลงทะเบียนนะคะ โดยคลิกที่ไอคอนรูปรถเข็นค่ะ เลือกวิชาถัดไปได้เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนรายวิชาครบตามแผนการเรียนค่ะ เมื่อน้องๆเลือกรายวิชาครบแล้วนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มตรวจสอบค่ะ และทำการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วให้ยืนยันการลงทะเบียนครั้งที่ 1 ค่ะ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะคะ ถ้าถูกต้องแล้ว ยืนยันลงทะเบียนครั้งที่ 2 ค่ะ จากนั้นให้ตรวจสอบผลการลงทะเบียนค่ะ เท่านี้การลงทะเบียนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ